สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้ค่ะโบจะชวนคุณผู้ชมมาทำเมนูขนมที่ไม่ต้องอบค่ะ และไม่ต้องใช้เตาอบเลย แถมยังทำง่ายด้วย แล้วก็น่ารักเหมาะกับเด็กๆ แล้วก็งานปาร์ตี้มากๆเลยค่ะ นั่นก็คือเมนูที่มีชื่อว่าชีสเค้กสติ๊กนั่นเองค่ะ เป็นแบบ stick แบบถือๆได้ค่ะ เด็กๆก็จะชอบมากๆเลย รับรองว่าเมนูนี้ทำง่ายค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปลงมือทำเดี๋ยวเราไปเตรียมส่วนผสมกันเลยค่ะ ค่ะเรามาดูส่วนผสมของเมนูชีสเค้กสติ๊กกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่ตัวแรกเป็นแครกเกอร์ค่ะโบเอามาบดให้ละเอียดแบบนี้เลย ตัวต่อมาก็คือครีมชีสนั่นเองค่ะ เอามาตั้งไว้ที่อุณหภูมิห้องให้อ่อนตัวเลยนะคะ น้ำตาลไอซิ่ง และเนยจืดค่ะ แบ่งออกเป็นสองส่วนแบบนี้ ค่ะ และตัวต่อมาก็จะเป็นส่วนของ dip ของเรานั่นเองค่ะ นั่นก็คือ Dark Chocolate Compound ค่ะ หั่นให้เป็นเกล็ดเล็กๆแบบนี้ค่ะ จะได้ละลายง่าย และตัวต่อมาก็เป็นเกล็ดน้ำตาลค่ะ เลือกได้เลยเป็นสีสันสดใสแบบนี้ และตัวสุดท้ายที่จะขาดไม่ได้ค่ะ ก็คือไม้ไอศครีมนั่นเองค่ะ หาซื้อได้ตามร้านจำหน่ายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไปหรือว่าที่ขายอุปกรณ์ประดิษฐ์ทั่วไปเลยค่ะ โอเค ตอนนี้ส่วนผสมและอุปกรณ์ของเราครบแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มทำขั้นตอนแรกของตัวชีสเค้กสติ๊กกันเลยค่ะ เราก็จะเอาตัวแครกเกอร์ที่บดเอาไว้นะคะ มาผสมกับเนยค่ะ ที่เราเอาไปละลายในไมโครเวฟไว้ค่ะ ละลายแล้วก็พักไว้สัก สองสาม นาทีค่ะ ให้มันเย็นขึ้นนิดนึง ใส่ลงไปร้อนๆเลยแล้วเดี๋ยวตัวแครกเกอร์ของเราค่ะ มันจะนิ่ม โอเค ใส่รอบที่สอง ใส่ให้หมดเลย ปึ๊บ อ่า หมดเลยแบบนี้ค่ะ แล้วก็คลุกเหมือนเดิมค่ะ ให้เข้ากัน เดี๋ยวคลุกให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วก็ไปเตรียมพิมพ์กันค่ะ เดี๋ยวเอามาใส่พิมพ์พร้อมๆกันค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาพิมพ์ค่ะ โบกเตรียมพิมพ์ไว้แล้ว เอาตัวกระดาษไขค่ะ หรือกระดาษรองอบก็ได้รองไว้เวลาที่เราเอาออกจากพิมพ์ จะได้เอาออกง่ายๆค่ะ ใส่ลงไปเลย แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ก้นแก้วแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือจะใช้ช้อนก็ได้ค่ะ ค่อยๆกด เอาให้แบบแน่นๆเลย อ่า พอกดได้แบบนี้แล้วค่ะ เราก็ เอากลับเข้าไปแช่ในตู้เย็นค่ะ แช่ไว้ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ ให้ตัวตัวฐานพายเนี่ยเซตเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาทำขั้นตอนต่อไปกัน ค่ะ แล้วระหว่างที่เรากำลังรอตัวฐานพายอยู่ในตู้เย็นค่ะ เรามาทำขั้นตอนต่อไปค่ะ มาตีครีมชีสกันเลยค่ะ เอาครีมชีสออกมาวางไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ มันก็จะนิ่มๆแบบนี้เลย ตีง่าย อ่า พอตีเริ่มเป็นแบบเหลวๆ แบบเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้แล้วค่ะ เราก็จะมาใส่เนยค่ะ เนยก็ไว้ในอุณหภูมิห้องเหมือนกันค่ะ แต่อย่าระวังอย่าให้มันละลายนะคะ เดี๋ยวมันจะเหลวเกินไป คราวนี้จะตีให้เนยกับตัวครีมชีสค่ะ เข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ฟูขึ้นนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรากลับมาใส่น้ำตาลไอซิ่งกันค่ะ โอเค ตอนนี้ก็เข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วค่ะ มาใส่น้ำตาลไอซิ่งกัน แล้วก็ตีให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งค่ะ ตัวครีมชีสนะคะ ก็จะมีรสเปรี้ยวๆ แล้วก็เค็มบางๆอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดใครชอบทานแบบครีมชีสที่เปรี้ยวหน่อยก็เพิ่มน้ำมะนาวลงไปได้ค่ะ อ่า พอน้ำตาลไอซิ่งเข้ากันแบบนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเช็คตัวฐานพายแล้วก็มาใส่ลงในพิมพ์พร้อมๆกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ตัวฐานพายก็เซตตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นเนื้อเดียวกันเลย ลองจับจับดูแล้วมันไม่แตกนะคะ ก็มาใส่ตัวครีมชีสลงไปเลย โอเค อ่า โอเคค่ะ เสร็จแล้วเราก็เหมือนเดิมค่ะ ทำเกลี่ยเกลี่ยค่ะ ให้ทั่วๆ ถ้าเกิดว่าใครเน้นแบบหน้าตาสวยงามก็ค่อยๆปาดให้เรียบเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบไม่ซีเรียส เน้นรสชาติเป็นหลักก็นี่เลย ง่ายๆ แค่เอาให้เกลี่ยๆให้ทั่วๆเท่าๆกันพอค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ มันติดอยู่ที่ไม้พายเยอะ ปุ๊บ โอเค โอเคค่ะ แบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราเอากลับเข้าไปแช่ในตู้เย็นค่ะ ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ แช่ในช่องธรรมดาก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าแช่ช่องฟรีซเนี่ย ก็จะเร็วกว่านั้นได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาตัดแล้วก็เสียบไม้กันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เอาชีสเค้กค่ะ ออกมาจากตู้เย็นค่ะ โบแช่เย็นประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเนาะ เอาออกจากพิมพ์เลย แล้วก็แกะออก ปึ๊บ ทิ้งเลย โอเค ก็จะได้เป็นแบบชีสเค้กแบบนี้สวยๆค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาตัดแบ่งกันค่ะ ตัวฐานมันก็จะแบบร่วนๆแบบนี้ค่ะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องตกใจ โอเค ได้แบบนี้แล้ว โบก็จะเอาไม้ค่ะ ไม้ไอศครีมเนี่ยแหละ เสียบลงไป เดี๋ยวทำให้ดู ปึ๊บ หันข้างหน้าให้ดู เสียบค่ะ เสียบเข้าไป แต่ถ้าเกิดว่ามันรู้สึกว่ามันแข็งเกินไปอยู่ก็ เอามีดค่ะ ลองเสียบมันลงไปก่อน เหมือนแบบว่านำร่องมันไปก่อน โอเค แล้วค่อยเอาไม้ตามลงไปค่ะ ปึ๊บ แต่ถ้ารู้สึกว่ามันแข็งเกินไปเราสามารถ ทิ้งไว้ให้ มันเนื้อนุ่มขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ ก็จะเสียบได้ง่ายๆ เดี๋ยวโบจะเสียบให้ครบทุกอันค่ะ แล้วเอากลับไปแช่ตู้เย็นอีกครั้งหนึ่งประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงก็ได้ เพื่อที่จะให้ไม้เสียบเนี่ยมันแข็งติดไปกับตัวเนื้อเค้กแล้วเดี๋ยวมาดิฟกันค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้ตัวชีสเค้กของเราค่ะ ก็เซตตัวได้ที่แล้วค่ะ โบก็จะเอาช็อกโกแลตค่ะ บอกช็อกโกแลตก่อน เอาช็อกโกแลตไปละลายในไมโครเวฟค่ะ ประมาณสัก สามสิบ วินาทีแล้วเอาออกมาคนๆ แล้วค่อยเอาเข้าไปใหม่จนละลายเป็น เหลวๆแบบนี้เลย มา เราก็จะจุ่มลงไปเลยค่ะ เออ ราดไปก็ได้แบบนี้ โอเค ก็จะราดสักครึ่งเดียวค่ะ เก๋ๆ ปึ๊บ ก็ปาดให้ตรงๆ ตรงนี้นิดนึง โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ไปพักไว้บนตะแกรงค่ะ แล้วก็โรยตัวเกล็ดน้ำตาลเรนโบว์ของเรา ปึ๊บ ข้างๆด้วย อ่า แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ครบหมดอันนี้เลย แล้วก็เอากลับไปแช่ในตู้เย็นแป๊บนึงค่ะ ประมาณสัก ห้า นาที ตัวช็อกโกแลตก็จะเซตตัวแล้วมาจัดเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูนี้ ชีสเค้กสติ๊ก ค่ะ ทำง่ายมากเลยใช่ไหมคะ อาจจะแช่เย็นหลายรอบหน่อย แต่ว่าไม่ต้องใช้เตาอบเลยค่ะ สำหรับใครที่ไม่มีเตาอบอยู่ที่บ้าน ทำเมนูนี้ได้เลยค่ะ เหมาะกับเด็กๆ แล้วก็งานปาร์ตี้ด้วยค่ะ สำหรับใครที่อยากลองทำเมนูนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูสูตรอัตราส่วนผสม แล้วก็วิธีการทำได้ในเว็บไซต์ของเรา food travel dot t v ค่ะ สำหรับวันนี้โบจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย